บ้านสะอาดคราบหายวับในพริบตาครับ เครื่องทำความสะอาดอเนกประสงค์ไร้สาย IRIS OHYAMA ครับ รุ่น RNS-B200D-HW นะครับ ดูดแรงคราบหายใช้ง่ายพกพาสะดวกครับ จะเป็นพรมเบาะรถโซฟาผ้า คราบซอสหรือขนสัตว์ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ไม่ต้องง้อร้านซักนะครับทำเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านของมันต้องมีติดบ้านครับ ใครมีเด็กเล็ก หรือว่ามีสัตว์เลี้ยง หรือรักความสะอาดนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แบรนด์ดังลดแรงพร้อมใบกำกับภาษีออกได้ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดครับที่ท่านเห็นนี่ก็คือ IRIS OHYAMA ครับ เครื่องทำความสะอาดอเนกประสงค์ รุ่น RNS-B200D-HW นะครับ สีขาวไร้สายพกพาสะดวกทำความสะอาดง่าย ไม่ว่าจะเป็นพรมเบาะเฟอร์นิเจอร์ หรืออะไรต่างๆในคราบหายเกลี้ยงครับ สายรักความสะอาดต้องถูกใจหมดปัญหา กาแฟเลอะคราบฝังแน่นจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กเล็กเครื่องนี้ดูดแรงขจัดได้ดีนะครับ ไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้ก็คือไร้สายใช้งานคล่อง ชาร์จครั้งเดียวใช้นานถึง 10 นาทีครับ น้ำหนักเบาเพียง 1.3 กิโลกรัมพกพาง่าย สะดวกทุกมุมบ้าน ใช้ได้ทั้งในบ้านบนโซฟาพรมเบาะรถหรือแม้แต่ของเล่นผ้านะครับ ไม่ต้องพึ่งร้านซักตรงไหนเลอะจัดการตรงนั้นได้ทันทีนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยแท่นชาร์จ หัวดูดแบบสายอ่อน สายดูดฝุ่นนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จ เครื่องมือทำความสะอาดครบเซตขนาดกระทัดรัดครับ แต่พลังดูดไม่ธรรมดา ความจุแบตเตอรี่ 1,900 mAh ถังน้ำ 0.2 ลิตร ขนาด 8.8 คูณ 32 คูณ 20.5 เซนติเมตร ข้อที่ควรทราบก็คือไม่มีระบบพ่นน้ำนะครับ ต้องใช้สเปรย์พ่นน้ำละลายคราบก่อน แล้วใช้เครื่องดูดสิ่งสกปรกออกนะครับ ช่วงนี้ลดพิเศษนะครับ พร้อมรับใบกำกับภาษีครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ